สวัสดีครับ <coughs> พบกับ Amulet Prince แล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รุ่นมงคลจตุคามนะครับผม เป็นพระเนื้อโลหะนะครับสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ ออกปี 2550 นะครับนี่นะครับ ดูเนื้อองค์พระกันนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดรันหมายเลขด้านหลังด้วยนะครับ ราคา 260 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามช่องร้านค้าใน Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ นี่นะครับต่อมียิงเลเซอร์โค้ดด้านหลังแล้วก็ยิงเลเซอร์หมายเลขกำกับนะครับรันนะครับ พร้อมกล่องครับเนื้อสามกษัตริย์ ภาพสวยนะครับ <coughs> เยี่ยมขึ้นคอได้นะครับ ติดรถติดลาไว้ขึ้น <coughs> บนหิ้งนะครับ บูชาที่บ้านนะครับ ราคา 260 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สั่งได้ใน Lazada หรือ Direct มาโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์ไลน์มีเบอร์โทรมีนะครับ <coughs> รอรับที่บ้านได้เลย 260 บาท บวกค่าขนส่งอีกนิดหน่อยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงคุ้มครองนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านปลอดภัยจากโควิดครับ ไม่ประมาทการจะตกนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ